แต่วันนี้เราจะมาดู isuzu tfr นะครับ น้ำมันเกียร์รั่วเละเทะเลยนะครับ เนี่ยครับสภาพ เปียกไปหมดเลยครับ น้ำมันเกียร์ เนี่ยครับ จอดทีก็หยดทีครับ ดูครับ ดูความชุ่ยของช่างครับ หมุน หมุนน็อตจนเกลียวลูกค้าหวานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนน็อตออกให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรูเติมนะครับ เนี่ยครับ ทากาวมาอย่างหนาเลยครับ ดูสภาพกาว ซ่อม ซ่อมรถลูกค้าไม่ดูแลใส่ใจให้ลูกค้าเลยนะครับ ช่วยแต่ว่าทำให้เสร็จๆไปนะครับ ดูครับ ผมต้องคอยมาตามแก้งานช่างที่แบบไม่มีคุณภาพไม่ได้มาตรฐานนะครับ คอยดูครับ เนี่ยครับ ดูครับสภาพเกลียว หวานหมดเลยครับ แล้วดูเขาพอกกาวมาครับ ทำงานทำผิดพลาดได้ครับ แต่ต้องแก้งานให้ลูกค้าด้วยไม่ใช่ปล่อยอย่างเงี้ยครับ อันนี้รูเติมนะครับ รูถ่ายก็เป็นนะครับ อันนี้รูถ่าย หมุนมาจนเกลียวพังเลยนะครับ ดูครับสภาพน้ำมันเกียร์ เดี๋ยวผมต้องตาบเกลียวใหม่ให้ลูกค้าแล้วก็เปลี่ยนน็อต ถ้าช่างที่ดีเขาต้องทำอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยงานไปอย่างนี้ โอเคครับ จากอู่โทนี่นะครับ